โอเคผมขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกท่านด้วยวันนี้ก็อยู่กับเกม Devil May Cry ภาคที่ห้านะครับผมทุกคน โอเค เปิดมาก็วีก็ตกลงมานะครับ ต่อจาก part ที่แล้วเลย วันที่ สิบห้ามิถุนายน ตอนเจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนะฮะ ตกมาด้านล่าง แล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างบน เรายังเรายังไม่ตายเรารอด วันนี้ดวงเฮงแล้ววี
These Qliphoth roots.
นิโคล่าไคฟอร์ด
They're everywhere.
ตอนนี้เราอยู่ใต้ดิน โอเค เหมือนว่าเราจะ มีงานเก็บกวาดแล้ว
Then I guess we have some clearing up to do.
โอเค แม่งดีเลยอีกแล้ว
Huh.
โอเค มาต่อเลยฮะ ก่อนจะไปเริ่มขอปรับแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ โอเค มา อืม แต่ของส่วนใหญ่ของวีนี่แม่งแพงจัดเลยว่ะ โอเค ที่ดูเหมือนว่าจะซื้อ อ่า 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 เอาจริงตัววีผมไม่ค่อยเล่นอ่ะ อืม ผมขอเป็นไอเทมแล้วนะ ผมขอซื้อเป็น Purple Orb จัดมา เพิ่มเกรด Devil Trigger ไป เราไปเริ่มภารกิจเลยฮะ เริ่มภารกิจ ไปเลย มาฮะ มาฮะ โอเค เรายังเล่นได้เล่นเป็น V เหมือนเดิมนะ
Now to find an exit.
โอเค ต้องหาทางออกแล้วล่ะ นี่ผมก็ซื้อ speed มาแล้วฮะ แบบ เออ มันจะได้แบบไม่ต้องเดินอะไรไกลนะ โห แล้วมาก็ต้อนรับเลยนะ ไอ้พวกเวนกัดหน่อย เสือดำ กัดเลย นี่เปิดได้ทุกกันละ ไม่โดน
Slice 'em.
สวย แรง S S แล้วตอนนี้ จัดไป เออ แรง S S อ่ะ S สามตัว โอเค ไปกันต่อฮะ ไป ใช้ไม้เท้าเลย อืม นี่ แหละ
Can't move forward without breaking through these.
แล้วก็ กัด จัดการไป จัดการ ตัวก้อนไคฟอร์ด ก้อนเนื้อไคฟอร์ด จำชื่อไม่ได้แล้ว โอเค เป็นการทำลายต้นไคฟอร์ดไปนิดนึงนะ เก็บ Red Up ตามฉาก โอเค ตรงนี้ก็จะน่าจะโชว์สถานที่ว่าเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็น่าจะต้องทำลายตรงต้นไคฟอร์ดตรงนี้อีกแล้ว โอเค โอเค โดดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ทำลายตรงนี้ซะ จัดไป อื้อ เดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย ไปจัด ยิงยิง จัดการไปจัดการไป จัดการไป
Right.
โอ้ย โอ้ย โอ้ ตกเลย โห ทำกูตกเลยเหรอ มันก็เกินว่ะ ไปแล้วฮะ ไปทางนู้น ชึบ ชึบ ทำตรงนี้ เพิ่ม Devil Trigger เก็บ Red Orb แล้วก็ไปกันต่อเลย เก็บของ แล้วก็ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ทำการเรียบระเบิด เสือดำ จัดการมัน เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนั้นมันนะ โอ้มันก็รีบโผล่มาเนาะ จัดการก่อน แล้วก็ยิง เออ นั่นแหละ โอ้ยังไม่พัง
Nothingness. Reap.
สวยงาม เออ แรง S โอเค เก็บ Red Orb ก่อนนะ โอเค ชึบ ทำลาย
Right.
ตรงนี้ก่อน โอเค นะ ตรงนี้นะ โอเค มีพวกนี้ดักอยู่ เพราะฉะนั้น โดนจัดการ
Me.
ไปซะ อื้อ โดนอีกตัวหนึ่งไป แล้วก็ไปต่อแล้ว โอ้โห กดผิด เดี๋ยว โอ้ย กดผิด ไปกดเปิด Devil Trigger ซะงั้น ก็โถย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย นี่เลย ชึบ ชึบ โอเค แล้วก็ไปต่อเลยนะฮะ ชึบ เดี๋ยว ตีไม่โดน โอเค โอเค ตรงนี้นะ ยิงไป โอ้โห แล้วมีอีกแล้ว มาหนึ่ง
Go ahead. Awake.
โอ้ย โอ้โห
Reap what you sow.
ขอจัดการไอ้ก้อนเนี่ย แล้วก็จัดการไอ้นี่ซะ อือ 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 เรียบร้อยอะ
Come back.
หนีไปละ แต่สิ่งที่เราได้มาคือ Red Orb มหาศาลเลย เฮ้ย เดี๋ยว ผมเจอนี่ว่ะ แต่มันอยู่อีก เออ ได้ไหมวะ ตรงนี้ได้ไหม ไม่รู้อ่ะ น่าจะไม่ได้ น่าต้องอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะ โอเค โอเคนะ มาตรงนี้ต่อ มีตัวแจก Red Orb อยู่สองตัว แล้วก็มีตัวตะขาบอีกตัวหนึ่ง ตัวอะไรวะเนี่ย แมลงสาบอะแมลงสาบที่ตัวใหญ่นะฮะ ตัวใหญ่โคตรเลย แอมพูซ่าควีนอ่ะ เป็นตัวแม่มันเลยนี่วะ เป็นตัว
Now get to work.
เอ่อเขาเรียกว่าไงนะ ตัวราชินีนะ โอเค โดนดิ โดนดิ
May not
เดี๋ยวทริกเกอร์
flesh fail.
จัดการ จัดการมันเลย
So.
นั่นแหละ อืม เรียบร้อย ดึง อือ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย โอเค มาคาเซ่ต้องขออนุญาตข้ามนะครับผมนะเพื่อ ความไปไวกันนิดหนึ่งนะ
Settle back.
โอเค แล้วก็เก็บเลือด ถึงแม้เราจะไม่ได้เสียเลือดก็เถอะนะ แล้วก็ไปทางข้างหน้าต่อ ใช่ไหม โอเค ไปตรงทางนี้ ตี เออ แล้วก็ตี Red Orb จัดไปมันมีถังแก๊สตรงนี้ว่ะ อ้าว ไอ้หนู จัดไป เราได้ Red Orb แล้วฮะ เราได้เงินแล้ว โอเค ปึ๊บ ขึ้นไป ชึบ ชึบ อ้าว ไม่ถึง โอ้โห <laughs> ไป ตรงนี้น่าจะไม่มีแล้ว
There must be an escape route.
อุ้ย มี <coughs> Red Orb ต้องเก็บก่อน ตรงนี้อีก ไปจัดเลย เออ ขอขออนุญาตข้ามนะครับ ขอขึ้นมาตรงนี้นิดนึง เก็บ Red Orb สักนิดหนึ่งนะ นี่ข้างบน เดี๋ยวเขาเก็บตามด่านแล้ว Red Orb สำคัญมาก ในงานในการซื้อของต่างๆ แล้วก็มาตรงนี้ อ้าว อ้าว เดี๋ยวนะ ผมหลงวะเนี่ย อ่า แล้วก็ เอ่อ ข้างบนน่าจะถูกละ โอเค ผมหลงแล้วเนี่ย โอ้โห แม่งเอ้ย เออ โอเค แล้วก็ จัดไป ลงมาตรงนี้ต่อ แล้วก็ไปกันต่อ โอเค ตีนี่ไป แล้วก็ขี่ไม้เท้าต่อฮะ
This way, I guess.
ชึบ โอเค เก็บเลือด โอเค ไม่น่าเก็บเลย อุ้ย อืม เรียบร้อย ตีถังระเบิด
Pin him to the wall.
จัดไป
Reap. Reap what you sow.
อืม
Scorch them.
เจอตัวนี้อีกแล้ว จัดไป จัดไปหนู
I have to keep going.
มาแล้วหนู
I haven't in a while.
โอ้ยโอ้ยโอ้โห โดนจนได้ ไอ้โกเลมมันทำอะไรวะนะ
Angels decided.
เออ นั่นแหละ ดึงออกมา อือ เรียบร้อย นี่ก็แทงไป แล้วก็นี่ก็พุ่งเข้าไปแทงอีก
Rest in Reap
แล้วก็นี่ก็พุ่งเข้าไปแทงอีก
fall hell.
ตัวที่สาม เรียบร้อยฮะ โอเค ไปต่อแล้วฮะ ชึบ ไปเลย เก็บเลือดสักนิดนึงนะ เฮ้ย ได้ go off โอเค ไป ถึงแม้พอเล่นเป็น V มันจะไม่ค่อย เอ่อ ตายก็เถอะนะ โดนไป จึ๊บ อันนี้ก็โดนไปอีกตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง โอเค ไป จัดไป พุ่งเข้าไป ไอเสือดำ อื้อ นั่นแหละ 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 เฮ้ย เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง
Underwear.
โดนเข้าไปสิ โดนอีกตัวหนึ่ง คือ เฮ้ย ตัวแจก ตัวแจกเลือดออฟ พุ่งเข้าไป พุ่งเข้าไป ฆ่ามัน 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 มาแล้ว เอ็งพลาดแล้วที่ไม่ ที่โผล่มาที่นี่
Pierce
เออ
Fry.
เออ
Reap.
โดน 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 เออ เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยอะ ขึ้นไป ข้างบน โอเค มาเจออะไรฮะ เจอตู้โทรศัพท์ โอเค ปึ๊บ ไป ตีเอาเอาเอาเลือดสักนิดหนึ่ง แล้วก็ ตู้โทรศัพท์โทรหานิโคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป โทรหานิโคฮะ จอดเหรียญ พิมพ์เบอร์
Hey, I could use a hand.
เฮ้ยเธอช่วยหน่อยสิ
Ugh, you got it. Wait right there.
ได้เลยโอเค รออยู่นั้นแหละ ไอวี โอ้โห เอาละ เตรียมละ ไอวี ไอวีเตรียมเตรียมเตรียมการรอเลยอือหือโอ้โห โผล่โผล่มาจากบนพื้น What มันเป็นไปได้ยังไงนะครับเนี่ยโอ้โห โอเค ขออัปเกรดหน่อยครับแต่ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเยอะหรอก ผมขออนุญาต ไอเทมเลย ขอเลือดก่อน และก็ เดี๋ยว เอาจริงส่วนใหญ่วีผมไม่ค่อยเล่นอ่ะอืม ผมขออัป เกรด Devil Trigger แล้วก็ เอ่อ พอแค่นี้ วีผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมก็เลยไม่อัพอะไรเยอะมากอืม อัพแค่แบบพอใช้พอสู้ แต่ไม่ได้อัพแบบเป็นตัวหลัก โอเคนะ และก็ cutscene หลบก่อนเลย โอ้โหไอตัวนี้ มันฟัส นั่นไงปัญหาใหญ่เลย แต่หมอนั่นมันใครกันโอ๊ยอือหือ ไม่เคยเจอมันที่โลกปีศาจ จงไปหาดาบสปาร์ดา จะรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน เขาบอกว่า ให้ปล่อยไว้อย่างนั้น แต่ว่าไม่ใช่กวนใจข้าเหลือเกิน ตราบใดที่มีสายสายเลือดของสปาร์ดาอยู่ ข้าจะไม่ยอมเสี่ยงอะไรทั้งนั้น มันเหมือนจะเป็นว่า โอเคเอาเสียงหายคือแล้วเนี่ย เอาไงครับ มันกลัว ตัวของ ดันเต้ เอาง่ายนะครับก็คือ ถ้าเกิดสายถ้าเกิดสายเลือดสปาร์ด้าเนี่ยยังอยู่เนี่ยมันก็อาจจะถูกฆ่าได้นะครับ มันก็เลยต้องไปตามหาดาบมาก่อนยึดดาบก่อน โอ้โห แล้วมันก็ดีเลยอีกแล้วฮะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร Elder Guardian Knight เข้าใจแล้ว
I see.
ฉันรู้ว่าแกเป็นใคร
I know what you are.
อย่ากังวลเลย
Don't worry.
เดี๋ยวจะออมมือให้เลย
I'll be gentle.
เอาละ จัดไปไอ้หนู เสือดำ โอ้โหขี่ม้าว่ะ เอายังไงครับเอายังไงครับ หลบได้
Reap
จัดไป
So eradicate the wall.
มา Devil Trigger
To see the world Hold infinity in the palm of her hand.
มาแล้วฮะ
One thought fills immensity.
ไอ้โกเลมทำอะไรหน่อยสิ อุ้ยโอ้โห
Ancient
เออนั่นแหละเสือดำนั่นแหละเสือดำเฮ้ย เฮ้ยชุบ ชุบหลบโอ้โห มาสิมาสิ มาครับมาครับ
So,
โอเคนี่ไง
slice it.
เอาดิเอาสิเอา สิ
Power to control time is quite a horse.
เอาสิเอาสิ จัดมาจัดมา
Gouge
โดนดิโดนดิ
A rare species, but apparently not quite extinct.
โดนโดนโดน
Until today, that is.
เอามามา
I'll take that momentum
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
and send it right back.
อะไรครับเนี่ยเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบ โอเค
Reap what you sow.
มาเลยเอาเลย จะใช้ท่าอะไร ไม่ใช่ท่าสายฟ้าด้วย
Enjoy the taste of despair.
มาโดนไอ้โกเลมหน่อย
To see the world.
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดน slow motion โอ้ไม่โดนว่ะ เฮ้ยโกเลมผมโกเลมผมโดนเล่นแล้วว่ะ จัดไป จัดการมันโกเลมเออ
So,
ตีมันตีมันเอา Devil Trigger หมดแล้ว แล้ว ก็โดนแทงไป
hours of folly are measured by the clock, but of wisdom no clock can measure.
แล้วก็ ดึงออกมาครับเรียบร้อยครับอื้อเละครับ ฮะ โดนเบาวีเรา หนีว่ะ วีจะตามไปครับแต่ ว่าไม่ไหวนะไม่เป็นไร
I'm fine. I must chase him.
ฉันต้องตามมันไป
If the Devil Sword Sparta still exists,
ถ้าดาบสปาร์ด้ายังคงอยู่ นั่นคือความ หวังเดียวของเรา
it may very well be our only hope.
The, uh, think about this for a minute now.
วี เออ ข้าขอ ขัดจังหวะแป๊บนึงนะ
What will you do if you find it?
ถ้าจะเจอมัน
You gotta be strong in mind and body to wield the Sparta, and you, sir, are neither.
เออ จะต้องแข็งแกร่งทาง การ อ่าโอเค
Hate to break it to you, but the Sparta will just be too much for you.
เอาเอ่อเอาง่ายครับ ไอ
For me, yes.
ไอ้นกนะ
But what if the boy, Nero?
บอกว่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดวีจะใช้ดาบสปาร์ด้าเนี่ยจะต้องแบบแข็งแกร่งมากๆเลยนะโอเค ประมาณนั้นแหละ แล้วก็เจอชิ้นส่วนที่มันทำตกไว้นะ แม่ น่าต้องเอาให้นิ โคนั่นเนี่ย
Let's go.
โอเค
Once we are near the Sparta,
เมื่อเราเข้าใกล้ดาบสปาร์ด้า แม้แต่ฉันเองก็
even I should be able to sense its presence.
ยังก็อาจจะ รู้สึก มันก็ได้ หาซับทันไม่ทัน <laughs> ในขนาดซับไทยนะ <laughs> แรง S โอ้โห โอเคครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ